สีเขียวไข่กา ผิวแตกลายงา เป็นเหมือนคัมภีร์ประจำที่ช่างต้องจำให้ขึ้นใจ สร้างสรรค์ศิลาดลทุกชิ้นให้ออกมาตรงตามลักษณะไม่ผิดเพี้ยน ช่างสกุลสุวรรณมาลี แห่งพงศรีนครศิลาดล ในจังหวัดนครปฐม เป็นหนึ่งในช่างศิลาดลที่คงรูปแบบไว้อย่างครบถ้วน โดยต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกใช้ดินเหนียวสีดำ ชนิดสโตนแวร์ เพราะเนื้อดินละเอียด แข็งแกร่ง ทนทานต่อการเผาในอุณหภูมิสูง เมื่อปั้นได้รูปทรงที่ต้องการ ก็จะนำชิ้นงานมาผึ่งให้แห้งในที่ร่ม เพราะถ้าโดนแดดจัดจะทำให้รูปทรงบิดเบี้ยว หรือแตกหักได้ หมั่นสังเกตหากดินเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเทา บ่งบอกได้ว่าชิ้นงานแห้งหมาดๆ สามารถนำมาตกแต่งตามดให้ผิวเรียบ ก่อนนำไปเผาดิบเพื่อคงสภาพชิ้นงานให้แห้งสนิท ในอุณหภูมิ แปดร้อย องศา จะช่วยเก็บรักษาชิ้นงานได้นานโดยไม่เสียรูปทรง สีเขียวไข่กาเกิดจากน้ำเคลือบที่มีส่วนผสมของวัสดุธรรมชาติ เดิมจะใช้ขี้เถ้าไม้รกฟ้า ไม้มะก่อ และดินหน้านา แต่ปัจจุบันสิ่งของเหล่านี้หายาก ช่างพงศกรสุวรรณมาลี ผู้เป็นทายาทที่ได้รับการสืบทอดวิชา มาจากคุณพ่อ ครูพงลักษณ์สุวรรณมาลี จึงคิดค้นสูตรน้ำเคลือบขึ้นใหม่ จากแร่ธาตุต่างๆ แต่ยังคงให้สีเขียวไข่กาดังเดิม
เป็น ลักษณะของเคมีธรรมชาติละกัน ถ้าให้พูดโดยเข้าใจง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นควอตซ์คือแร่หิน อะไรอย่างเงี้ยครับ แคลเซียม หินปูน ซิงค์ออกไซด์ ขี้เถ้าภูเขาไฟ แร่เหล็ก เป็นต้นครับประมาณนี้ โดยเราก็ผสมผสมรวบรวมกันมา แต่ละสิ่งแต่ละอย่างรวมกันมาก็ ออกมาเป็นเอกลักษณ์ศิลาดลสีเขียวเนี่ยแหละครับคำว่าต้นฉบับผมว่ามันไม่ตายตัวนะ ผมว่ามันไม่ตายตัว บางที่อาจจะชอบเขียวแก่ไปเลย บางที่อาจจะชอบเอกลักษณ์แบบเขียวอ่อนๆนุ่มๆหน่อย ก็อยู่ที่การผสมของน้ำเคลือบเนี่ยแหละครับ
จริงๆแล้วอาจารย์ชอบชอบงานพวกนี้แล้วตั้งใจที่จะทำงานด้านนี้อนุรักษ์งานด้านนี้ด้วยก็เลยมันทำน้ำเคลือบตัวนี้ขึ้นมานะแล้วก็วิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเออมันมันเป็นยังไงทำยังไงถึงได้เป็นลักษณะคือลองผิดลองถูกมาเยอะอะค่ะจนจับ คือเรียกว่าแน่นอนแล้วฉันพอใจแล้วตัวนี้โอเคกับฉันแล้วเขาท่านก็เลยอนุรักษ์ตัวนี้ไว้ค่ะ ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าทำงานด้านนี้ต้องเข้าใจงาน ถ้าไม่เข้าใจงานตัวนี้ไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะ กว่าจะได้ตรงนี้มาก็ เสียหายไปเยอะเหมือนกันค่ะ
ช่างผู้สร้างสรรค์งานศิลาดลจะต้องใส่ใจทุกขั้นตอน แม้กระทั่งการชุบน้ำเคลือบ ก็ไม่ควรนำชิ้นงานจุ่มในน้ำเคลือบนานเกินไป เพราะจะทำให้น้ำเคลือบหนา เมื่อนำไปเผาน้ำเคลือบส่วนเกินจะไหลไปเลอะชิ้นงานส่วนอื่น และในการเผาครั้งที่สอง จะต้องคำนึงถึงการจัดวางชิ้นงานก่อนการเผาด้วยเช่นกัน
ในการเผาเครื่องเคลือบศิลาดลนะคะ จะต้องจัดเรียงชิ้นงานเว้นระยะช่องไฟให้ดีค่ะ มิฉะนั้นน้ำเคลือบจะหลอมรวมกันค่ะทำให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายได้ อย่างเช่นชิ้นงานนี้เป็นต้นนะคะ ที่น้ำเคลือบไหลรวมกันทำให้ชิ้นงานเสียหายติดกันแบบนี้ค่ะ
การเผาแบบ reduction หรือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้เครื่องเคลือบศิลาดลมีสีเขียว และความร้อนสูงสุดตอนเผา ทำให้พื้นผิวแตกราน หรือแตกลายงา เพราะเกิดการหดตัวขยายตัวที่แตกต่างกัน ระหว่างดินและน้ำเคลือบ แม้ปัจจุบันเตาเผาเซรามิกจะถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น แต่หากอยากให้ชิ้นงานงดงามเป็นเอกลักษณ์ ในขั้นตอนนี้ยังต้องอาศัยความชำนาญของช่าง ที่รู้จักวิธีการเผา และควบคุมอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี
เราจะใช้เวลาในการ ทำผลิตผลงานศิลาดลขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง นะครับ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ในแต่ละชั่วโมงเราก็จะมีว่าชั่วโมงนี้อุณหภูมิเท่านี้ชั่วโมงนี้อุณหภูมิเท่านี้ไล่ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ องศาครับแต่การที่เราเผาขึ้นมาเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้เขาแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ หรือของสุกขึ้นไปตามลำดับโดยที่ไม่เร่งรีบเราจะเน้นที่คนควบคุมอุณหภูมิ เราไม่ได้ใช้เตาที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์คุมเพราะผมคิดว่าการที่เรามานั่งปรุงแต่งเองเนี่ยมันจะทำให้เราควบคุมสีควบคุมความเข้มควบคุมความ smooth ของงานได้ดีดีดีมากขึ้น
ผลงานของช่างสกุลสุวรรณมาลี แห่งพงศรีนครศิลาดล ยังโดดเด่นด้วยลวดลายภาพเขียนฝีมือชั้นครู ของอาจารย์พงลักษณ์ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และพระพุทธศาสนาได้อย่างลงตัว โดยเป็นผู้ชื่นชอบงานศิลปะ และคลุกคลีกับการทำเครื่องเคลือบศิลาดลตั้งแต่วัยเยาว์ ในบ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่ แม้ทุกวันนี้จะเหลือเพียงผลงานให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมความงดงาม แต่ช่างสกุลสุวรรณมาลี ก็ยังคงยึดมั่นที่จะสานต่อมรดกภูมิปัญญารุ่นพ่อ ให้คงอยู่ต่อไป นนทพรชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน